มา เดี๋ยวหนูนั่งรอตรงนู้นอ่ะ อันนี้กระเป๋าวางก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวถืองานนะอันนี้เป็นงานของหนูใช่ไหม อ่ะถือขยับมานิดนึงให้ใกล้ๆนี่อันนี้งานหนูนะคะอันนี้งานของน้องจิรพัฒน์นะสวยมาก อันนี้อีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมอ่ะ ตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็สวยมากเลยเราที่ว่าตามคลิปครูใช่ไหมคะดูกี่รอบ
ดูหลายรอบ
หลายรอบเลยอ่ะวางรอก่อนรอก่อนนี่เข้ากล้องนะอ่ะหยิบของตัวเองที่อยากได้ หยิบเลยดึงออกไหมไม่ออกเดี๋ยวครูดึงให้ ออกไหม
อันนี้มันเป็นอะไรเหรอครับ
อ๋อ มันเป็นยางลบแล้วก็ดินสอมีของแถม ส่วนอันนี้ อันนี้ต้องไปดูในคลิปคลิปครูน่าจะอัพไม่เกินพรุ่งนี้ อันนี้ยังเป็นความลับอยู่ อันนี้วิชาครูนะทำในนี้นะลูกทำในนี้แล้วอย่าลืมเขียนชื่อและแต่งชื่อเรื่องนะ อันนี้ไม่ต้องระบายสีนะคลิปนี้อันนี้วิชาอื่นนี่วิชาคนอื่นค่ะ
เขาไม่อันนี้ไม่ระบายสีหมดเลยใช่ไหม
อันนี้มันเดี๋ยวต้องมีตัวช่วยเดี๋ยวต้องไปดูในคลิปอาจจะอัพพรุ่งนี้เดี๋ยวครูจะส่งในไลน์อ่ะ อ่ะถือใบงานถ่ายรูปด้วยนะถ่ายวิดีโอนั่นแหละอันนี้จิรพัฒน์นะคะอ่าใบเก็บนะคะ เดี๋ยวสักครู่นึง
หนูไม่ได้ทำอันนี้
จิรพัฒน์อย่าเพิ่งไป
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำอันนี้ไม่เป็นไรไล่อย่างอื่นมาไหม
เอาอย่างอื่นมาทำ
อ่ะ ส่งค่ะส่ง เดี๋ยวรอครูแป๊บหนึ่งมีเรื่องให้ทำอีกนิดนึงผู้ปกครองรีบไหมคะลูก เพราะของครูมันเยอะนั่งรอแป๊บนึงนะ
นี่ไง นั่งครับ
จิรพัฒน์รอก่อนอ่ะมาส่งงานวิชานี้ทั้งหมด
ครูคะหนูว่าผ้าไม่เป็นนะ
อ่ะโชว์ก่อนโชว์งานตัวเองถือแล้วก็โชว์กับกล้อง
อย่าเอาไปให้ใคร
อ่าแล้วโชว์ตรงๆอ่ะเห็นหรือยังมันเห็นอยู่แล้วอ่ะสวยใช้ได้นะคะอ่ะงานชิ้นอื่นด้วย อ่ะมางานอย่างอื่นมาเอามา งานอย่างอื่นเอามาส่งไหม
ครูครับอย่าเอาอย่าถ่ายรูปแล้วแต่อย่าเอาไปให้คนอื่นดูดูว่าพี่เลน
งานมาส่ง ชื่ออะไรเนี่ยคนพูดเก่งภาสกรว่าแล้วเชียร์ อ่ะ
อันนี้หนูอ่านมาแล้วครับเล่มเหลืองเนี่ย
เล่มเหลืองเอาไว้อ่านที่ที่บ้านเอาเอกสารงานมาส่งคุณครูเลย
อ่านเล่มเหลืองทั้งวันเลยทั้งคืน
อ่า
อันนี้ครับครู
อ่านี้อ่าเอาเอาเอานี้ไว้
หนูทำถูกไหม
ไม่ไม่เป็นไร ถูกยังไม่ถูกไม่เป็นไร
หนูได้ขีดคะแนนอ่ะ
อ่ะเลือกก่อนในนี้เอาอันไหนเดี๋ยวครูจะหยิบใบงานให้หนู
อืม
เขาให้มาเป็นใบๆอย่างนี้แล้วเด็กจะรู้
ฉันคือกบฉันจะกินแมลง
แป๊บนึงนะ
นี่ไง
นี่จิรพัฒน์
พอหนูเอานี้
นี่นี่นี่ใบนี้มันแยกกันอ่ะลูกใส่ไปอีกใบหนึ่งดีแล้วไงว่าครูเขาลื้อของเขา
ครูครับหนู หนูเอานี้ ไอ้น้องน้อย
เอาอันนี้อ่ะหนึ่งอัน อันนี้หนึ่งอันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะถือไว้อันนี้ครูให้เป็นรางวัลพิเศษครูให้เองนะ ให้โดยตัวเองเลย
สองอันก็ได้เหรอ
อ่าไม่รู้ครูไม่บอกเวลาครูจะให้ครูจะบอกทำไมล่ะได้ดูว่าคนไม่มาส่งงานแล้วดูว่าเอามาให้ดีไหมอ่ะ เก็บเก็บเลยอันนี้ให้
เก็บตรงไหนที่ได้นี่ไง
อ่าเก็บเลย
คุณครูโซ่ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะอ่ะ อันนี้ให้ไปเดี๋ยวรอดูคลิปคลิปจะอัพพรุ่งนี้ ไม่เกินพรุ่งนี้ทำในนี้นะทำในนี้อันนี้ไม่ต้องระบายสีแต่ต้องมาดูกันว่าทำยังไงอ่ะ
ครับ ไม่ต้องระบายสีหมดเลยใช่ไหมอันเนี้ย
จริงๆอ่ะเราระบายหมดทุกอันนะมันดีเพราะมันจะสวยอันไหนระบายได้เนี่ยเราก็ระบายยกเว้นของครูคลิปนี้เท่านั้น
อันนี้ไม่ระบาย
วันนี้ไม่ต้องระบายเพราะเดี๋ยวจะใช้อันนี้แหละแทน
ถ้าอันนี้ระบายแทน
ใช่อันนี้ก็แล้วแต่นี่คนละวิชากัน
อันนี้ก็
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมันยังขาดใบหนึ่ง
ไปหนึ่ง เหมย
นั่งรอก่อนมาแล้วต้องนั่งรอก่อน
เหมย
อ่ะ
ครูครับเดี๋ยวก่อนนะครับขอดูอันนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไปดู
ครูครับอันนี้เอาไว้อันนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ให้เขียนทับไปเลย
อ๋อส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน
อ่ะ อืมใช่อ่ะ ค่ะอันนี้กระดาษนี่อย่าทำหายใส่ซองไว้ซองเมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย
นี่ไง
อ่ะเอามาใส่ซองไว้
แค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับแค่นี้แล้วไม่เห็นมีคนถ่ายรูปส่งคุณครูบ้างเลย
โอ้ เพราะเพราะหนูวาดภาพที่เรียนหนูเลยก็ไม่ส่งครูอ่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวครูหยุดก่อน อันนี้เป็นของน้องสติธรนะคะอันนี้เป็นชิ้นนี้ไม่เป็นไรนะจริงๆแล้วเราต้องดูในช่อง YouTube เพราะว่ามันเป็นเรื่องพายแพรมณี อ่ะเดี๋ยวครูเก็บไว้ไม่เป็นไร รอสักครู่นะอ่ะ เลือก ของที่ตัวเองอยากได้ในนี้มาหนึ่งอันให้รางวัล
นี่กระต่ายเหรอ
กระต่าย มันจะคมครู ครูให้เองนะส่วนตัวอ่าอันนี้ให้รางวัลนะเราทำงานมาเราเหนื่อยต้องเรียนเองไม่ใช่ครูสอนเยอะ
หนูไม่เหนื่อยครับครู
อ่ะโอเคไม่เหนื่อยครับอ่ะเดี๋ยวรออันนี้แป๊บหนึ่งอันนี้จะช้าเขียนไปเลยสี่ช่องค่ะลูก
โอ้ my god
เราก็เขียนสี่ช่องชื่อเราแล้วเดี๋ยว
เขียนตรงนี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวครูจะอธิบายเพราะผู้ปกครองไม่ได้ขึ้นมาใบนี้เดี๋ยวครูต้องอธิบายเยอะหน่อยเดี๋ยวรอครูแป๊บนึงนะครูจะเตรียมเอกสาร
อันนี้ หนูเขียนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวรอครูแป๊บนึงจะมีเอกสารเยอะ อ่ะอันนี้เป็นของวิชาอื่นนะ ส่วนของวิชาคุณครูจะเป็นใบนี้ ใบนี้คราวนี้ไม่ต้องระบายสีบอกก่อน ใบนี้เป็นการฉีกเป็นการตัดเป็นการปะแต่รุ่นเราต้องใช้กรรไกรเป็นดังนั้นต้องใช้การตัดถ้าไม่ได้ดูช่อง YouTube ใช้การตัดแล้วก็ทำรูปจริงๆครูจะมีคลิปในช่องถ้าหนูไม่ได้ดูหนูก็ทำของหนูมาตามรูปภาพตัดเป็นรูปพวกนี้แล้วมาแปะเป็นเรื่องราวอันนี้กระดาษครูให้เดี๋ยวต้องไปซื้อกาวเอง
แต่ ครูครับตาหนูขึ้นมาแล้วครับ
กาวอะไรก็ได้เนาะ
ครูครับ
ครับ
ตาหนูขึ้นมาแล้วครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่นะคะผู้ปกครองอย่าเพิ่งเข้ามาเยอะนะคะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวครูมีอะไรถามผู้ปกครองด้วย ถ้ามาก็ดีถ้าไม่มาหนูต้องอธิบาย ต้องอธิบายเด็กๆอ่า วันนี้เข้ากล้องนะคะถ่ายอยู่นะลูก หยุดก่อนนะคนนี้ผ่านไปรับใบงานอันนี้รับใบงานนะคะเดี๋ยวครูให้รางวัลนะ คุณแม่ถืองานลูกนะคะอันนี้เป็นของน้องวิทยวัฒน์นะคะสำหรับงานชิ้นนี้นะอ่า ว้าว ได้แล้วเอาแค่นี้ก็โชว์เลยค่ะโชว์งานลูกเลยอ่านี่นะคะเป็นของน้องอะไรคะ น้องอมรรัตน์นะคะอันนี้นะเป็นงานนะคราวที่แล้วนะพระธรรมีนะคะ
เริ่มโอ้
อ่านะคะนี่เป็นงานของน้อง
ธีรโชติบุญนาค
งานน้องธีรโชคนะคะในตอนที่เราเรียนแบบ on hand on demand นะอันนี้นะก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเจอกันจริงๆแล้วคงจะแบบสวยงามนะคะ เข้าไปดูช่องครูยัง
เข้าไปดู
อ่าคนติดตามเยอะไหมยังไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ อ่าโชว์ค่ะหนูชื่ออะไรคะบอกดัง
เด็กหญิงบุญญารัตน์เจริญผลค่ะ
ๆเด็กหญิงบุญยรัตน์ค่ะอันนี้งานค่ะที่แล้วพระพมณีใช่ไหมดูในคลิปอ่าสวยงามค่ะใช้ได้เลยอ่าครูสอนนะ เอาอันไหนนะ
อันนี้ค่ะ
อันนี้โอ้ยสีชมพูเหมาะกับผู้หญิงอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยครูก็ไม่รู้อ๋อรู้แล้ว มันเป็นยังลบดึงได้อ่านี่นะคะค่ะอ่ะเก็บใส่ซองเราเลย อ่า นี่คือใบงานแต่ละวิชานี่วิชาครูนะคะนี่วิชาคณิตศาสตร์นะ วิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาอังกฤษนะอันนี้กระดาษเดี๋ยวไปดูในคลิปนะเคยดูคลิปครูแล้วใช่ไหมเดี๋ยวไปดูในคลิปนะคะ อ่ะนี่เก็บใส่ซองค่ะ นี่เป็นของใครคะ
ของน้องนพกรผาสุกค่ะ
น้องนพกรนะคะ
ค่ะ
อันนี้ดูในคลิปใช่ไหมคะอ่าอันนี้ก็เป็นของน้องนพกรนะคะนี่ดูในคลิปนะที่ครูสอนเรื่องพระพมณีนะคะ
ค่ะ
ได้ทีอ่าชื่ออะไร ดังๆหน่อย
ชื่อธนธรเสนารักษ์
ธนาธรเสนารักษ์ รู้ยังว่าคราวที่แล้วเราได้คะแนนดีในวิชาครู
ดู
อ่ะเดี๋ยวครูจะมอบรางวัลให้อ่ะ อันนี้ มีคนกระซิบบอกว่าชอบไอ้สิ่งนี้นี่คืออะไร
ชื่อมัน
ดินน้ำมันแบบเส้นวิธีการใช้ดินน้ำมันแบบเส้น เวลาเราจะใช้อ่ะเราเอามาแต่ละส่วนสมมติเราใช้ขาวแล้วเอามาทีละนิดไม่ใช่เอามาเส้นหนึ่งนะวิธีการของครูอ่ะ เอามาทีละนิดนึงทีละนิดนึง แล้วก็ใช้ใจไหมครับถ้าเราดึงมาทีละเส้นสีหมด เดี๋ยวจะได้เรียนกับครูว่าเดี๋ยวครูต้องสอนปั้นในน้ำมันในคลิปเนี่ยแหละอ่ะอันนี้ของหนูอ่านะคะ
ครับ
นี่รางวัลพิเศษอ่ะ ทีนี้วิชาศิลปะส่งงานต้องได้รางวัลเป็นของชิ้นเล็กเลือกที่เราชอบหนึ่งอัน
ไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะยังลบกับดินสอครับ เลือกเลย เอาอันไหน เอาอันไหนอันไหนเอาตัวไหน เอาตัวไหน เอาที่ชอบมาช้าก็ต้องไม่ได้ไม่ได้ชอบสุดแล้วเราชอบสุดไปหมดแล้ว นี่นะเดี๋ยวกูดึงให้เอามือออก จากผมหน่อยอ่านี่ครับขอบคุณครูยัง
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณไม่สวยเลยอะวางก่อนเอาใหม่ ขอบคุณครับครูใหม่ ขอบคุณครับเอออ่า
เอาครับ
อันนี้เดี๋ยวเป็นใบงานวิชาศิลปะอันใหม่ คลิปยังไม่ได้อัพเออัพพรุ่งนี้แต่ครูอธิบายไปก่อน อันนี้เป็นวิชาศิลปะอันนี้เป็นปะติดไม่ต้องวาดคราวนี้ต้องปะอยากดูตัวอย่างงานเดี๋ยวเอาให้ดูเลยดีกว่าแป๊บนึงนะครับ อันนี้อ่ะใช่ อ่ะ ดูตัวอย่างงาน เล่มนี้ปะไม่ใช่เล่มนี้ มีสองเล่ม เล่มนึง อ่ะช่างมัน อ่ะนี่เจอแล้วแม่แกะ ดูตัวอย่างงานที่ครูกำลังที่ครูทำในคลิปเนี่ยครูจะ ตัดเข้าใจยัง
และตัดเป็นรูปร่างต่างๆ
เป็นรูปร่างแบบเลขาคณิต เลขาคณิตนี่มีตัวอย่างมาให้เต็มเลยตัดมาแล้วก็มาแปะอันนี้ของครูมันชิ้นใหญ่เรามันชิ้นนิดเดียว เราไม่ต้องแปะเยอะเท่าครูก็ได้จะน้อยกว่าครูอาจจะมีนี่แล้วก็ต้นไม้ดูออกใช่ไหมเป็นอะไรบ้าง นี่อะไรอ่ะ ดวงอาทิตย์อ่าโอเค ครูให้กระดาษไปแต่ถ้าไม่ชอบกระดาษครูเพิ่มเติมได้แต่ต้องใช้ของครูด้วยนะ เข้าใจไหมเตรียมให้แล้วอ่ะ อ่ะถือไปไงนี่ ใส่ซอง ซองด้วย อ่าเดี๋ยวยังไม่ได้ไปนะต้องให้เขียนชื่อก่อน คนมารับรางวัล ครูกดก่อน
ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ช่อง Buncha Pathita ด้วยนะคะเราก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย